โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็กลับมาอยู่ใน WarZ Server 2FA นะครับทุกคนหรือ2ฟา 2FA นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับกลับมาหลังจากหายไปนานก็ต้องบอกก่อนนะว่าเซิร์ฟเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเซิร์ฟประจำของผมนะครับที่มาทำบ่อยมาก แต่หายไปช่วงหนึ่งนะครับ แต่บอกเลยว่าวันนี้กลับมาพร้อมของใหม่นะครับ แล้วก็ขอพูดก่อนละกันเผื่อคนไม่เคยดูเซิร์ฟนี้มาก่อนและไม่รู้จักเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้นะครับเป็นแนวของ rare นะครับของมีราคาวัดกันจนมันนะทุกคนและสำคัญคือเซิร์ฟเนี้ยลิ้นพันละขออภัยก็อย่างที่บอกว่าสายฟรีอยู่ได้สายฟาร์มอยู่โคตรดี สายเติมก็อยู่สบาย เพราะว่าเซิร์ฟนี้นะครับของที่ดีสุดเนี่ยไม่ใช่ของเติมนะครับแต่เป็นของฟาร์มทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเซตดีสุดในเซิร์ฟ A บวกนะครับทุกคนก็เห็นไหมว่าเซต A บวกเนี่ยได้จากการฟาร์ม และตัวละครก็เช่นกันนะครับเซิร์ฟเนี้ยทั้งเซตแล้วก็ตัวละครของดีสุดนะครับจะได้จากการฟาร์มล้วนๆเลยนะครับทุกคนนะฮะของก็ตามนี้นะครับที่ของฟาร์มนะฮะก็มีเกรด B เกรด A แล้วก็ A บวกโหดสุดรวมถึงตัวละครก็ยากมากดีสุดนะครับส่วนของเติมนะครับก็นี่คือโปรใหม่เลยก็เป็นนี่ฮะ50 90 150 300 ซึ่งเห็นไหมว่าเกรด150กับ300เนี่ยจัดอยู่ในประเภทเกรดยากนะครับซึ่งก็ยังไม่เท่าเทพ A บวกนะครับทุกคน A บวกโหดกว่าแล้ว โหดกว่าคืออะไรโหดกว่ารวมถึงตัวละครนะครับก็เห็นไหมมี300กับ500ก็อยู่แค่ในเกรดยากนะครับไม่ใช่อยู่เกรดยากมากก็อย่างที่บอกว่าของฟาร์มก็ออฟก็อตอยู่ดีนะครับแต่สายเติมก็อยู่สบายอ่ะคือไม่ต้องไปนั่งฟาร์มนะครับแต่ถ้าอยากได้ก็ไปหารับซื้อของคนสายฟาร์มก็ได้นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับที่เหลือก็คือเห็นไหมเติมครบ 1,000 รับเป็นเซตมุมขวาบนเห็นไหมอย่าลืมสังเกตเดี๋ยวคนดูว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอเดี๋ยวคนดูมองอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นรูปประกอบไปเฉยไม่ใช่นะครับเป็นของเติมแถมครบ 1,000 บาทนะครับทุกคนเห็นไหม <laughs> มองยากมากนะครับทุกคนสังเกตดีๆขวาบนนะฮะที่เหลือก็เป็นราคากาชงกาชาชื่อทรงชื่อสีชื่อทงชื่อไทยก็ราคาตามในภาพนี้เลย ส่วนที่เหลือนะครับเป็นเติมสะสม VP ก็เริ่มต้นตั้งแต่ VP 300 บาทนะครับจนถึง 10,000 บาทนะฮะ VP 20 ประมาณนี้ทุกคนมาก็อย่างที่บอกว่าผมหายไปหลายวันเนี่ยจะบอกว่าจะมาตั้งแต่วันที่เซิร์ฟเปิดเลยเว้ยแต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะแม่งใครไม่รู้นะครับไม่หวังดีมายิงเซิร์ฟนะคนเล่นเยอะมากแต่ตอนนี้คือคนเนี่ยถือว่าหายพอสมควรแต่ก็ยังเยอะอยู่เมื่อกี้คือ10กว่าคนแต่ผมลองดูแล้วตอนนี้คือว่า ลิ้นพันคน on อยู่ประมาณ20กว่าคนแต่ตอนแรกอะคนเซิร์ฟเนี้ย on อยู่ประมาณ30 40 50คนนะแต่ช่วงนั้นนะครับมีช่วงหนึ่งที่ผมมาทำคลิปไม่ได้อย่างที่บอกว่าโปรใหม่มาเนี่ยผมจะมาทำคลิป คือมีคนมายิงเซิร์ฟโอเค กูออกให้ไวเลย เสียงไมค์กูออกจอไอชิบหายคงคุยรู้เรื่องหรอกวันเนี้ยชิบหายเอ้ยคือเสียงไมค์ผมไปออกจอนะครับโอ้โหแล้วเมาส์โคตรช้าเลยนะครับก็จะบอกว่าวันที่โปรเปลี่ยนวันแรกเนี่ยผมจะมาทำคลิปแล้วแต่คนมันยิงเซิร์ฟนะครับทำให้ผมทำคลิปไม่ได้นะก็ อดเลยนะฮะก็นั่นแหละไม่เข้าใจว่ามันจะยิงกันทำไมวะอิจฉาเขานะแม่งเหี้ยลำบากไปด้วยเลยต้องเลื่อนคิวนะครับเลยอดมานัวมาเนียเลยนะครับแต่วันนี้ก็คือว่าดีอย่างคือแบบว่ามาต้นโปรก็ดีตรงที่ว่าเซตเราก็จะไม่ค่อยมีใครสู้ไงแต่ถ้ามากลางโปรท้ายโปรเนี่ย มันก็จะเริ่มมีคนละ <laughs> พอแล้วคือถ้ามากลางๆโปรเนี่ยอันตรายเพราะว่าของยังมีราคาอยู่และคนก็เริ่มมีเซ็ตแต่ถ้าผมมาท้ายโปรอ่ะเข้าใจป่ะคนมันมีเหมือนกันแต่ของมันราคาชิลแล้วไงใช่ไหมเฮียเหมือนคลิปล่าสุดที่เล่นอ่ะเห็นไหมล่ะ 2FA ที่ผมมาล่าสุดเล่นช่วงท้ายโปรโคตรมันยิงโคตรเดือดโคตรสนุกอ่ะครับเพราะว่าเล่นไม่ต้องกลัวเสียหายอะไรนะครับมาจนนี้ก็ขออนุญาตมาแบบว่าเห็นไหมคนเขาเล่นปืนกันวะทุกคน ไม่รู้ว่ะผมขอลองใส่50ไม่ใช่50 90ย้ำเชิงชิวๆแล้วกันนะครับทุกคนแบบว่าอย่างเชิงนิดนิดนุงนิดนุงแต่วันเนี้ย300มีให้เห็นมีให้ลงแน่นอนนะครับแต่ไว้ก่อน
โอ้ไอ้ที่นี้ไม่ยอมตอบกลุ่มฟัก
มาคุยเลยวะ
เออเหี้ยลำจัดมีปัญหาทุกวันเลย
อ้าวมีอยู่แล้วโอ้โห มันด่าใครวะน่ะ
เซิร์ฟมันดีจริงป่าวะ
เอ้ย
บอกกูที
ใครพูดอย่างนี้
เดี๋ยวคนก็หายเนี่ย
โอ้โหดูพูดดิ
รอดู
เซิร์ฟกับเพิ่งผ่านวิกฤตมาเขาโดนยิงมันพูดจาดิเฮ้ยดูดิโหดูแม่งไอ้พวกนี้
กูเคยเห็นหลายเซิร์ฟแล้วเป็นแบบเนี้ยโอ้ เมื่อแรกๆตอบอย่างดีเหี้ยพอคนเยอะ
โอ้โห
รั่ว
โอ้โหดูมันพูดดิมันพูดดิอย่างที่ผมบอกนะว่าเขาไม่ได้จะทำให้เซิร์ฟมีปัญหาโดนยิงครับมันมีคนอิจฉายิงเฮ้ย
ลูก พอเติมมีตอบยัง
ดูปืน300แลกของครับปืน300 แลกของ
น้อง น้องเอ้ยกูก็จะทำคลิปกูทำไม่ได้เหมือนกันเห็นไหม โอ้ยพวกนี้มันไม่รู้อะไรเลยอะนะครับก็เข้าใจไปด้วยนะครับว่าเขาคงไม่อยากปิดให้เซิร์ฟมันเด้งอย่างนั้นหรอกนะครับคือ <laughs> โดนยิงแต่จริงๆที่บอกว่ายุคนี้สมัยนี้คือทำเซิร์ฟแข่งกันไม่ได้ก็ยิงอย่างเดียวเลยวะยิงเซิร์ฟ แย่เนาะ แม่ง
ไอ้เหี้ยกูเน้นหัวตัวเขาเน้นปืนไอ้รั่วเลย
ตัวละครผมเนียนปะคือตัวละครกูไม่ใช่ตัวละครยากอะ
บอลน้องที่พี่เว็บมาหน่อยเร็ว
ตัวละคร 300
วันมาวันขอเทคไคโดหน่อยครับพี่บอล
เฮ้ยแล้วกู VP 16 VP กูไม่มีกูต่อให้ปะเนี่ย
เอามึงเดินหนีกูเลยเหรอ
16นี่คือ VP เท่าไหร่16ดูดิ 16
รับพี่หน่อย
แตก
เติมไป1,000 บาท
เหี้ยแตก
ดิเค ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรกูต่อให้ไอ้เหี้ย
อ้วนกูมาดิ อ้วน
ไปเร็ว
หรือเพื่อนวิ่งมาดิ
ตีมาหน่อยอ้วนอ้วนตีมาหน่อย
น้องตี้
เรียกกูมาดิ
อ้วน หาเตี้ยหาเตี้ยทุกคน
ตี้ไปดิน้อง
น้อง
หัวตี้เฮ้ย
น้องที่พี่มาดิ
เรียกอะไรเรียกอะไร
เลขสองเลขสองเฮีย
ไอ้เหี้ยมันรู้ไหมกูปะเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเจ้ามามีพิรุธ300ด้วย
สองสอง ไอพี่
มันเจ้ามีพิรุธจำชื่อได้ปะเนี่ย
4 ทุ่มมีใครลั่นกับผมปะ
อุ้ย4 ทุ่มวันนี้4 ทุ่มเนมานะครับทุกคนเผื่อผมลงคลิปทันหรือถ้าไม่ทันก็
ก้มหัวดิเดี๋ยวไปลั่นด้วยก้มหัวดิ
เซิร์ฟเนี้ยเขาเอาคนมาทำคลิปบ่อยสตรีมไม่บ่อยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็มาแล้วก็เนจะมาถึง4
โอ้ยยากละ
ทุ่มนะใครอยากลั่นก็นั่นแหละยิงกันเน
แก๊งเยอะป่ะพี่
ใช่มึงอาจจะหล่อแต่เป็นดอมึงอะเล็ก
โหไม่ใครตีกูเลย ใครตีกูเลยเฮีย ตีกูเลย แม่งกูออกคนเดียวก็ได้ปะไม่งอละ
ครับพี่ครับเฮีย
อยากกูพลิกไปแล้วอะไรก็แล้วผมหาขึ้นที่สูงก่อนเพราะอยู่ชั้นต่ำนี่คือเดี๋ยว
หาละ 300ไม่แพง
หนียากนะครับ
มีครับเฮียรับแบบ
เองขายแพงอ่ะ
อะไรพี่รู้ได้ไงเนี่ย
กูรู้ไงดูจากสีหน้าแล้วเสียงและน้ำหนักเสียง
ดูจากสีหน้าฮะ
เอา
สีหน้าเฮียตามตัวละครเหรอน้อง
มึงไม่ร้อง
จากเสียงพอทน
เอามึงรับแบบมึงเทราคามา
จากสีหน้าเนี่ยพอเลย
ไหน
หน้าครั้งหน้าครั้งมาหน้าครั้ง
ข้างไปข้างบนเมื่อกี้เสียงซอมมันของโปรเก่าปะ
กูดูสีหน้าแล้วก็เสียงขนาดไม่ร้อนฟังอ่ะ
หรือโปรใหม่ปะ
เอามึงเทราคามาก่อนหน่อย
อ๋อราคามึงดิคนขายอ่ะ
ฮัลโหลครับเฮียมีตัวละ50 หาแลกหัวครับมีตัวละ 50
ราคามึงเลยซื้อกี่บาทมาจะได้อยากรู้
ยาวอ่อนนี้ราคาคน
หาแลกหัว
นิ่ม
ขายไม่มีแล้วไม่ใช่กูเสนอยังไง
90แตก
มีตัวละ50หาแลกหัว
กำไรละ 90 90แตกกำไรละ
กูงงเลยเฮียราคาคนขายไม่มีแย่กูเสนอได้ไงนี่
เออราคาขายไม่มีให้เสนออะไรกูเสนอ5 บาทได้ไหมอย่างเงี้ยใช่ไหม แม่ง
มีปืน300หาแลกของครับปืน 300แลกของ
เดี๋ยวคนไม่รู้ราคาอ่ะไอ้
แรกอะไรครับแรกอะไร
อะไรครับ
ราคา12 เซต เอาให้กูเซตนึง มาดิมาเอาละเสร็จไหมน้องกูสอบเสร็จดิเสร็จกูเสร็จหนึ่ง
ลั่น เซิร์ฟนี้ต้องบังเกอร์3ช่องนะครับเพราะตอนแรกผมก็เนี่ยเซิร์ฟยังไงบอกเลยว่าเป็นเซิร์ฟที่ให้ผมเล่นบังเกอร์3
เป็นตัว 300หาแรกของครับ
เฮ้ยมันเข้าได้ตอนไหนวะกูอยากลั่นนะไงเนี่ย
ช่องนะ ก่อนหน้านี้เป็นปีประชาไม่เคยเล่นบังเกอร์ macro ไม่เคยเล่น macro พอเริ่มเล่น macro ก็เล่นบังเกอร์แค่2 ช่องเพราะว่าผมรู้สึกว่า
300แรกของครับ 300 แรกของ
3 ช่องมันแบบเสียเวลาแล้วจะเอาอีกช่องหนึ่งไปใส่น้ำไงแต่พอ
ไม่มีปัญญาเนอะ
เพื่อนมึงอาจจะหล่อแต่กระดอมก่อน
มาที่เซิร์ฟเนี้ย ผมเรียนรู้ว่า2ช่องมันอยู่ไม่ได้ยิงต้อง3ช่อง <laughs> ขนาด3ช่องกูอยู่แทบไม่ได้เลยอ่ะคนที่เก่งๆมันเยอะนะครับการแข่งขันมันสูง
หาตี้ครับหาตี้หาตี้
กูก็หาตี้เหมือนกันเลย
ไอ้เหี้ยข้างในกูนึกว่าเพื่อนเลยเหี้ยกูปล่อยมันเก็บของ
กูกระพริบกระพริบกระพริบไม่มีใครตี้กูเลยแม่ง แต่ว่าเดี๋ยวที่300คุณจะขอเผื่ออาจจะอยากไปหนึ่ง
หาตี้ครับหาตี้
มึงช่วยกูดิตี้เฮ้ย
โอ้ยซองอะไรวะซองอะไรวะน่ะซองเก่าเหรอของเอาจริงๆคือผมไม่ได้มาไหนวันที่ผมจำโปรเก่าไม่ได้จำโปรใหม่ได้ละเพราะว่าผมโปรใหม่ผมดูแต่วันนั้นนะผมจำคลิปอะที่มันมาวันแรกอะแต่คืออย่างที่บอกดูยังจำได้แต่ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้เพราะเข้าเกมไม่ได้นะครับโดนยิง เอากินที่ห้าวนะดูมากูดิมึงมีแค่50มึงห้าวกูนะ อันนี้กูตกนะอันนี้กูตกนะอันนี้กูตกนะ ไม่มีใครตีกูจริงเหรอวะฮัลโหลกูตั้งตีโมบันงานดีกว่าบ้างทั้งนั้นอะเดี๋ยวผมตั้งตีดีกว่าทุกคน
หาที่ขึ้นครับหาที่ขึ้นหาที่ขึ้นหาที่ขึ้น
กูเองน้อง
เพื่อนอาจจะหล่อกระดอม
เจเอล คือ300เก่าป่ะ แต่สู้กูไม่ได้ขนาด300เก่าสู้ไม่ได้เฮ้ยกูตึงกว่าว่างั้น เดี๋ยวขออาตั้งตีก่อน มันเห็นกูวะ ผมตั้งตีไม่ให้ละ
เพื่อนไปไหนหมดวะ
กูตั้งตีใหญ่เห็นกู
ในเกมนี้ไม่กี่คนเหรอพี่ในเกมเนี้ย
เออ
มึงที่เยอะขนาดนั้นอ่ะ
กูไม่ได้ยิงนะไอ้เหี้ย
ผมมีสองคนเองพี่
โอ้ตีมันเยอะใช่ไหมถึงไม่มีใครตีกู
เรายิงคนค้างแม่เพื่อน
มึงเอาไปคืนนะกูไม่ได้เก็บอะไรเลย
มา
กูไม่ได้เกี่ยวเหมือนกัน
เอาเลย
เดี๋ยวเพราะมันเห็นผมเป็น300 เขาจะรู้เป็นผมอะนะครับตอนนี้คือยังไม่มีใครรู้ว่าผมเป็น 90 เนียน
ไม่ได้ยิงด้วย ไม่ได้ยิงด้วย
หวานเนียบนะครับ150 300เดี๋ยวรอก่อน
เอามันกลัวแหละ
ใจเย็นดิเฮียเฮียใจเย็น
โอ้ยไงอยากให้บอกมันผิดอ่ะ
วิ่งมาติดโล่เองแล้วผมไม่ได้ตั้งใจนะ
ตีกูมาไง ตีกูมาไงครับมาดิมาดิวิตีอะไรเฮียมาดิ
เพื่อนอาจจะหล่อกระดอมอะไร
มาดิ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  เจ็บน้องกูเจ็บกูเจ็บน้องกูเจ็บกูเจ็บ ล่าล่าน้องไล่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 สุดไล่สุดไล่สุดน้อง แล้วน้องมีตัวละคร300เหมือนกันไงแต่เซ็ตไม่มีไงเลย50ไง
หาตี้ครับหาตี้ครับ
อะไรยิงหลังยิงกูฟรี เห็น90แตกกูตอนแรกนี่หว่า แตกน้องเก็บไข่โดนเซ็ตเก่า นี่กูไม่ค่อยหิวหรอกแต่คือมาเก็บของกันอะ นี่กูไม่ค่อยหิวหรอกแต่เก็บของกันอะมาดิ อยู่6คนพอผมอยู่แค่นี้พอนะผมไม่เอาเพิ่มนะเพราะว่าเดี๋ยวตี้อื่นไม่สู้นะพอก่อนดีกว่า บอกมันก็ต้องพอพี่ทั้งเซิร์ฟอะนี่อะแตกอะอยู่ยิงไงอยู่ยิงไงแต่อยู่ไม่เก็บอะฮะเฮีย เศรษฐีหน้าใหม่ครับ
แต่เยอะไอ้เหี้ย
เศรษฐีของ support ของฟรี
ถูก
ไม่ได้รวยหรอกของ support
โอ้ยกำลังซับมือเลยไก่ไม่ง่อยหลังไอ้เชส
ใครเป็นกูป่ะวะ
อ๋อ
กูปะเนี่ยก่อยไก่เนี่ย
หยอกหยอกหยอก
ลงน้องลงลงลงแตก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 น้องลงน้องลง50เมตรแตกน้อง เก็บหมดอะเก็บหมดอะเก็บหมดเก็บหมดอะเก็บหมดอะ เก็บหมดอะ50 50ใหม่เก็บหมดอะกูอะ แตกแตกโอ้โหแล้วกูยิงโคตร feel อะคือแบบโคตร feel มาแบบฟินอะไม่ใช่ feel โคตรฟินโคตร feel คืออะไรวะนะครับ คือบีตี้แล้วกูเป็นพระเจ้าเลย <coughs> แล้วคือแบบถือว่าต้นโปรอยู่ตอนนี้ต้นโปรนะฮะแต่คือก็ผ่านมา5วันละก็ผมเห็นในกลุ่มโพสต์กันอะ300 1 1แตกกันเทียบเลยอะ แต่ว่าตอนนี้คือคนน่าจะไปหาหนึ่งกันหมดปะไม่ได้มีไอ้พวก300ไม่ได้อยู่เซิร์ฟนี้
ใครอ่ะ
ใครอ่ะเพื่อนรักกูใคร
แตกไปดิ
วางไม่ของหนัก
ผมไม่เอาอ่ะ คือแบบนั้นรับเป็นคนได้เลย
แตก
คือ300หาแรกของครับ
โอ้ยเกือบแตก
300แรกของครับ300แรกของครับไฟติ้งมาพี่ครับไฟติ้งมาพี่
ตีมีเยอะเปล่า
ไม่เยอะครับ
พี่มาพี่มา
แกกับพี่ใบไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยเลยตีไปกับพี่
ปืน300หาแรกของครับปืน300แรกของ
มาทุกคนวันนี้ผมจะไม่แตกมันเล่นกันตีอย่างเงี้ย
ของ
แต่ตอนแรกเห็น300มันออกกันอยู่นะไม่ออกกันเหรอเนี่ย300 300 300 300 300 300
ปัญญา
ปืน300หาของ
กูรับ300แล้วกูรับ300แล้ว300 ยี่300 300
หาแรกของครับพี่
เหี้ย300จริง
150เซตนึง
มาเด็
มาเดี๋ยว
ลงมาเหอะเฮีย
ไม่มีของแถมบ้างเหรอแถมของ
300เห็นไหมน่ะ
หล่อแต่กระดอมกันเลย
อ่าฮ่าฮ่า
300เห็นไหมนะเพื่อน 300ดิ
บ้างขอพอดีดิ
มาถามแม่
ไม่ใช่300ไม่ใช่300
มีตัว150หาแรก
เฮียแถมหัวก็ติดให้ผมหน่อยได้ป่ะเฮีย
ไม่มีน้องที่หมดตัวเรา
หัวอะไรก็ได้หัวคาโดก็ได้
มีแต่หัวเนี่ย
มีใครมีหัว150ไหม
แกล้งหนีแกล้งหนีแต่กูไม่หนีหรอกกูเอาต่อไง
เก่งอาจจะหล่อแต่กระดอมกันเลย
กูไม่หนีหรอกแกล้งหนี
โอ้เฮีย83มาทำไมเนี่ย หาได้หนึ่งซอง
แต่300เก่านี่ยังดีกว่า50ใหม่ปะ
ไม่ดีน้อง
ไม่เอา
ใครดูอะ
ไม่ชอบ
โตพ่อมึงอ่ะ
150อะนะครับที่6คนเลยเธอมี12คน
มา
เอา300รอบตีนดีกว่าละกันละ อะไรเหรอ โอ้ดี300จ้องกูละบึกดำบึกอับบึกดำบึก เก็บของเก็บของเข้าคลังแล้วผมเป็นแผนเนี่ยทุกคนขออนุญาตเลยขออนุญาตอีกแล้วคนดูขอเฮียนักด่าพี่อ่ะตอนนี้ก็เล่นไม่ต้องขอ
ทำอะไรเนี่ย
ไม่ต้องคำพูดนี่150 110
แทบอยากจะวิ่งดิเพื่อนส่วนบ้างเนี่ย
แล้วก็อาฉามย้อยนะครับอาบาดเนี้ยผัวเธอแล้วก็ กระเป๋ามันก็มีแค่กระเป๋าเนี้ยที่ดีสุดของผมอะ
ถึงกรณีมาก็ไม่ไหววะ
ใช่ไหม เนมาโอ้โหเนมาวอซี่เหรอ
ที่นี่โหดเกิน
มาสี่ทุ่มใครเล่นกับมันวะ
หรือว่าเนมาฟุตบอล
มันมาเอาเพื่อนวันเนี้ย
มุกดิ้นตลอดอะเนมา 4 ทุ่มนะครับ
มาสี่ทุ่มมันมาสี่ทุ่ม
กับยิว
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวกับเนหรอกในขณะยิงไม่ตายเลย
อย่าบาเล่บาลา
เขายิงมิตี้ไง
ที่แรกก็จะมาเมื่อวานเนี่ยจะมีปัญหาก่อน
ใช่จะมาจริงจะมาหลายวันแล้วมี
รออะไรอ่ะ
มึงมีปัญหากูปะล่ะ
ปัญหามันห้าแล้ว เอา
มาดีสัตว์มาเด็
แล้วมึงอยากมีกับกูปะล่ะ
มันเป็นนักเลงอะโอ้โหนักเลงอะเป็นนักเลงแล้วอะ
สวยสวยสวย
เป็นนักเลงอะ
หมอบวก 300ครับตัวละครแจก
บัตรจะมวยคนอะไรก็มาบอกเนี่ย
หมอบวก300ครับตัวละครแจก
300แล้วตัวละครแจก
กินแซ่บมึงเปลี่ยนตัวแจกให้กูได้ป่ะกิน
ตาก
300ตัวละครเติมมาดิ
แซ่บ
อ้าง
เนี่ย ว่าไงนะเพื่อน
ฮะ
ขออนุญาต300ครับขออนุญาต 300
เปลี่ยนตัวแจกให้กูได้ป่ะ
ฮะ
ขออนุญาต300ครับขออนุญาต 300ครับ
เปลี่ยนตัวแจกให้กูหน่อยดิ
ไอ้เพื่อนได้เพื่อนมาคำถามห้องไหน
ว่ามาเลย
ตายมึง
เซิร์ฟตีโบ
พ่อเยอะชิบหาย
เออ
<laughs> เยอะที่ผายไม่พอมี300ด้วย <laughs> จริงๆมันต้องตีหน้าเซฟไว้300ต้องแบบบ้าตีกันเอาเองด้วย
เฮ้ยอย่ามึงเยอะไปข้างบนอ่ะ
มีหัว มีใครมีหัว310ไหมครับ
มีเพื่อน
เอาอะไรแรกอ่ะ
เราเอาหัวถามว่ามันมีที่ไหนอะ
เดี๋ยวตอนแรก
หัว 150 ไงเอาแล้วมึงบอกมีเมื่อกี้
พวกมันหาตีไม่มีใครตีพวกมันไงพอกูจัดตีมาหาตีคนยังไม่ได้เลยเว้ย
โอ้โหเพื่อนยิ้มหน่อยแม่งงอน
ตอนแรกเขาหาตีกันรวมถึงกูได้หาตีกันมึงไม่ได้ตีเขาอ่ะ
โอ้เพื่อนเอาของไว้เพื่อนนะกูตอบให้
แต่กู6 คนอ่ะคือแบบหิวโซยิ่งกว่าอะไรอ่ะ
มึงตีกันเยอะมึงไม่เบื่อเหรอวะเพื่อนบอกกูทีดิ
ไม่เบื่อไม่ได้เสร็จอ่ะ
เอาไม่เบื่อครับใช่มาได้เสร็จพูดถูกน้อง เข้าใจ feel เรากูโดนลุมไหมยังไง คราวนี้กูมาอยู่ฝั่งที่ลุมเขามั่ง
เนี่ยแจ็คมึงมันเยอะไปเพื่อน
เดี๋ยวไป6 ตัว
ไปหา 150ครับเพื่อนมาตั้งโล150กูชี้ตัวเดี๋ยวมาได้ปะ
1 50 เดียวตัว
เดี๋ยวกูคนเดียวหน่อยเพื่อน
น่าสงสารวะ
มันเยี่ยมๆมาเพื่อน
ที่กูเดินกันเองละเดี๋ยวเราไปหาหนึ่งนั้นนี่คือคนมันตกเพราะว่าเซิร์ฟมันโดนยิงไปนะอย่างที่บอกว่าโดนไปหลายวันเลยครับเพราะว่าผมก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้มาทำคลิปเลยแล้วก็เห็นไหมคนในเซิร์ฟก็บ่นเมื่อกี้ว่าจะมาเล่นหลายวันละ
เฮ้ย ผมเนี่ย
แต่อย่างที่บอกอะเซิร์ฟคนในเซิร์ฟก็ชมอยู่เลยว่าเออทำไมเซิร์ฟเป็นอย่างนี้วะตั้งแต่ทำมาดีตอนนี้คือมีปัญหา
มึงหยอกกูปะ
เขาไม่ทำมีปัญหาเขาโดนยิงนะครับต้องเข้าใจด้วย
เปลี่ยนปืนนี่สั้นๆเพื่อนแต่หัวตัวคาโด
โดนยิงเซิร์ฟเวอร์ทำให้เซิร์ฟแบบว่ามันเข้าไม่ได้แล้วเขาหลุดเข้าได้บางคนอะคือผมเข้าไม่ได้คือหนึ่งในนั้นอะ
ไปทำกันดีปะ
เขาบอกว่าเข้าไม่ได้เยอะมากเขาได้แค่ไม่กี่คนนะครับโคตรที่อะไรคนยิงอะ อ่ะน้อง300เรา มันใหญ่โตไปวะ นี่แตก สงสัยได้ไป1-1มันอะไปไวเหรอวันนี้ อยากนัวซะหน่อยอันนี้ ให้ต้นโปก็ไม่น่ากลัวอะไรดีกว่า
มีแก้วเพื่อน
พลาดโทษเพื่อนโทษ
<laughs> วันนี้คนอยู่น้อยแล้วตีเราเยอะเลยนะครับเป็นใหญ่
มีแก้มีแก้
มีความสุขว่ะ
กูใส่ 50แล้วมา
วันนี้จะไปแตกให้ดู
เมื่อกี้เผลอใส่ 90 ลืม
กูใส่ใครโดนนะ
เราหนึ่งกันอยู่ผมไปไหนดีวะทุกคนผมไป1-1ดีกว่าปะแต่ถ้าหนึ่งไม่มาเดี๋ยวผมกลับมาลง300โซโล่ที่เซิร์ฟนี้นะก็จากศัตรูสู่มิตรรักจากมิตรรักสู่ศัตรูอะไรอย่างนี้เดี๋ยวลองกันดีกว่าเอาเลยดีกว่าลงมาคนเดียวเลยคนเดียวเลยคนเดียวเลยปะพอเดี๋ยวถ้าแตกเซตนี้ถือว่าแจกไปแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปหาหนึ่งปิดท้ายแต่เมื่อกี้หนึ่งอ่ะมีคนอยู่ยิงเล่นกันอยู่แล้วก็อีกเซิร์ฟหนึ่งมันเป็น33อ่ะ
บวก300ตัวคอนแจกครับเฮีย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 
หรือ 6 ไม่รู้อ่ะ แล้วผมมาแล้วคนเดียว
เฮีย หาบวก300ตัวคอนแจกเฮีย
ปึ๊บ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 จากศัตรูสู่มิตรจากมิตรสู่ศัตรูปะ
บวก300ตัวคอนแจกครับเฮีย
บาจูบาจู กูมาแล้วไง เรามันขึ้นมานะครับมันเห็นชื่อผมไหม พิมพ์มาอะไรนะเอามาได้พิมพ์ เฮ้ยปืนอะไรสีเหลืองอะ ไอ้ล็อกอะ
แจกอาจจะหลอกแต่กระดองอะไรก็ใส่แจกด้วยเฮียโคตรจริงเพื่อนขอดีเพื่อนขอ50 อยู่นี่ที่
ปืนอะไรวะ ปืนละ 50 ปืนละ50เหรอ เฮ้ยตึงไป
ไอ้ไม่ไหวว่ะ
โอ้เบื่อว่ะ
50เหรอ
ไม่ไหวไม่ไหว
ตายตายตาย หา1 300ตัวคอนแจกครับเฮีย ผมหาบวกซองควงมาใครก็ได้มาแบบเนี้ย หาบวกซองควงไหวเฮีย ใครก็ได้มา
ปกตินานเนาะ
บวกซองควงกูป้าโหล
ลงข้างล่างอ่ะชั้น4อ่ะ
เฮ้ยอย่าออกมายิงที่หนึ่งหนึ่งกันอยู่ควาย
มันยิงไม่เข้าเลยพี่ เฮีย
มันไหวที่ไหนอะเพื่อนบอกบางที
พี่ผมขอลองซองควงยิงได้ป่ะมันเข้าป่ะโหล ดูดิแม่งยิงไม่เข้าเลย
โอ้เจ็บเว้ย
ดูดิ เฮีย มันยิงกูตาย หา1 300ครับตัวคอน
เราเพื่อนคนไปไหนหมดวะเพื่อน
เฮียรู้ทันกูแม่งเอ้ย
ต้องการหา 1 300 ตัวคอนต้องการครับ
หนึ่งหนึ่งใครดูวะเนี่ยมา
ใครโด
มาดิมาดิ
มีคนหนึ่งเซตเก่าอยู่เหรอ
หนึ่งหนึ่งใครดูของผม
ไม่ชื่อ WarZ 2FA รักไม่รักอ่ะ
มาดิมึงมาดิ
รอบของผมไหม
นึกว่าแอดมินดูเผินอะ
หาบวก 300 ตัวคอนต้องการครับเฮีย
แม่ง
ไหนอะตัวไหนอะตัวไหนวะ
เฮ้ยผมยิงล่อหันไม่มีใครออกมาเลยวะ
กูเนี่ย
มาดิมา
กูเล่น
สับเลยคนเดียว
น้อง
ไหนเงียบๆ101 กูเล่นไหน
เนี่ยตี้เก่ากูอะตี้
ตัวเนี่ย
เงียบๆ 101
เก่ากูมาลุมมาที่ตี้เก่าอะ
นี่ครับพี่
ไอเงียบๆต่อ2-1ว่ะ
เดี๋ยวก็ลุมกูไอ้เหี้ย
เออกูต่อ2-1แล้วเด็กว่าเงียบต่อ2-1เอ้ยยิงไหมอ่ะมาดูวะ
มึงลุมกูไอ้เหี้ย
ไม่ลุมหรอกกูเล่นนานเล่น
ตี้เก่าออกมายิงกูซิตี้เก่าอะ
ตัวเป็นตึกรอยิงกูเนี่ยไอ้ควาย
หลายทีแล้วกูแตกมาหลายทีแล้วมันยังไม่ลุมเลย
แค่อาจจะหล่อแต่กระดอมึงอะเล็ก
เออมันลุมเลยเนี่ย
อุ้ย หลอดกระโดดเล็กอะ
อ๋อทำไมเล่นแบบนี้
คำคมอะ โห
มีปืนว่า
คนขึ้นจะมากูมันรอบโปรโมชั่นกู
เรารู้มือเปล่ารู้มือเปล่า
มันจะปิดชีพกู
อ๋อทำไมพี่เล่นแบบนี้อะพี่
รู้มือเปล่า
ทำไมไม่เป็นแบบเนี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยโดดออกมายิงหน้าตูนโคตรกาก
เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ไหวก็คือไม่ไหวเว้ย
เฮ้ย
เออ
เชี่ย
คนละชั้นน่ะเข้าใจปะ
300ข้างบนด้วย300ข้างบน
อุ้ย
อืม
มากูรออยู่
สี่เว้ยสี่เว้ย
จะข่าวบอกกล่าวดีเรื่องนะ
หาตี้ครับพี่หาตี้ขึ้นมายิงควาย
แล้ววันตีไปดิน้อง
เมื่อไหร่คนไหมพี่เลย
กูเนี่ยตี้มาเลย
คนไหมพี่ผมไม่เห็น
เลข8
นี่แล้วพี่
ชุบก่อนให้มันรับ150
มา
อะไรอยู่อย่างเงี้ยเข้าทางอยู่ดิยุกอร่อยไหนดิ ยุกอร่อยฟรีอย่างเงี้ย
300มา เดี๋ยวครับเดี๋ยวจริง
3 300 8 308
จริงเหรอ
อยู่ไหนพี่มึงอยู่ไหนอ่ะจะแตกอ่ะ
กูเนี่ย110
ตัวแม่งยืนอย่างโง่เลย
อยู่ทั้ง 150 ทั้ง 300
ชั้นสามชั้นท้ายเนี่ย
ลุกไปทั่วกลัวมา
เอา300ก็เลย300ก็ไม่รู้เพื่อน
แล้ว300กันเลยแล้ว
มันยิงไม่
จะตายจะตายเฮ้ยมันมืดแล้วมึงมาดิพี่ มันไปไหนวะมันโดดไปแล้วน่ะเฮ้ย
มาดีกว่า
อยู่เต็มตึกเลย
เอาดิ
สี่สี่สี่
เฮียโดดเฮีย
สวนดิครับ
304
ว่าดีสวนนี่สวนนี่
มึงจะตายเฮ้ย
304เฮ้ยน้อง304น้อง
ชั้นห้ามีเป็นโหลเลย
เข้ามาแล้ว
ตีมาตีมาตีมา
ไปไหนครับที่อยู่แม็กพิบครับ
ปากกูใหญ่เลยเฮีย
แล้วเจ๊
ที่อยู่แม็กพิบเลย
เก็บของก่อนเพราะเดี๋ยวมันเก็บมีคนเก็บต่อนะครับอย่ามันเก็บต่อ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้อยู่
อยู่กดแม็กพิบอยู่กดแม็ก
โอ้ย
ตายกูได้
พิบ
ปั๊มยาไม่ทันนี่แค่2 ตัวแล้ว50 ชุดตัวเดียว
อยู่ไปไหนอยู่ไปไหน
ขออภัย เดี๋ยวขออีกรอบนึงขอรอบนึง
อยู่ไปไหน
โอ้300เตะ
300แตก อย่างว่านะครับมัน150 2ตัวผมก็เซ็ต150ให้ผมปืน300แต่ผมไม่รู้2ตัวแล้วยืนห้าวไปนิดนึงไม่รู้ว่ามา2ตัวเดี๋ยวขอไปหนึ่งทั้งหน่อยดีกว่าถ้าไม่มีคนหนึ่งผมไปหาเมื่อกี้แหละเพราะตอนนี้คือถือว่าโอเคได้300แตกละแต่ถ้าถามว่าเล่นต่อเมื่อกี้ไหวผมว่าไหวนะเพราะว่าคนมันหลายตี้อยู่เมื่อกี้มันนัวโม่ซั่วอยู่แต่ขอมาสักนิดนึงโอ้โห300 VP 16 VP 15คนดูว่ามันเล่นไหม เล่นไหมตัวละครเป็นตัวละครยากเก่าปะใช่ปะ ใช่ไหมอะ คุยใครเนี่ย เอาเป่านี่ป่ะ นาโจ้อะ มา เป็นที่อะไรยิว <laughs> จะรู้อะมาทุกคนมาเขาได้แหละมาเมื่อกี้เราแตกไปเราจะมากู้คืนที่เซิร์ฟนี้นะครับหรือไม่ก็จะกลายเป็นขาดทุนคูณ2นะฮะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าเขายืนหรือเขาจะเล่นเนี่ย โหล หนุ่ม หนุ่มเอ้ย ไอ้หนูเอ้ย ไอ้หนูมาดิสิหนู ไอ้เหี้ยมายืนแอคไม่รู้มันไม่อยู่หรือว่ามันเห็นตัวละครผมแล้วมาเล่นวะ แต่ตัวละครเขาจะไม่ผิดถ้าเป็นตัวละครเก่าปะฟาร์มเก่าปะยาเก่าหรือไม่ก็เติมเก่านะอาจจะอยากเป็นของเก่าปะหรือสั่งทำใหม่ ไม่รู้ลืมหมดแล้ว <laughs> ไม่แต่ไม่มีใครนี้กับผมเลยดูดีดูดีอ่ะนะเซิร์ฟนี้ว่างแล้ว หนึ่งหนึ่งเซตอะไรนะ เซตอะไรนะ แต่ก็ดีนะผมว่าถ้าผมเอา VP 20มาเนี่ยคนอาจจะไม่กล้าเล่นนะครับ มาไอ้หนูมานี่สิ
ไม่เอาไม่เอารู้นะว่าใครไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ใครอะไรวะ
ผมไม่เล่นหรอก
คิดกูเป็นเนเหรอนี่ยิว
ของจริงนะลูกพี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นี่ยิวไม่ใช่เนคิดกูเป็นเนเหรอเนมา4 ทุ่มน้อง น้องนี่ยิว เล่นไหมเล่นไหม
ว่าไงเพื่อน ฮะ
อีเหี้ยมันรู้อะไรวะน้องVPก็17มันกลัวอะไรวะเฮ้ยโอ้โหรู้สึกภูมิใจว่าที่คนกลัวแต่มันก็ภูมิใจไม่สุดเพราะว่าที่มันกลัวมันไม่รู้ว่าเป็นผมนะมันรู้เป็นคนอื่นเว้ยมันคิดว่าเป็นเนหรืออาจจะคิดว่าเป็นเพื่อนมันหรือคนรู้จักมันได้แหละไอ้สัตว์กูไม่ใช่น้องกูไม่ใช่นี่กูเองนี่น้องบ่าวยิวเองไอ้เหี้ยกูสามารถแจกรอยยิ้ม แม่ง เสือกรู้ทันแล้วรู้ทันอะไรเขาก็ไม่รู้มั่วซั่วชิบหายเลยพูดเหมือนรู้อะ แต่ไม่รู้หรอกถ้ามันรู้เป็นยิวจริงอะมันสู้ไปแล้วทุกคนแต่ ไอ้นี่มันกลัว จะไม่กล้าเล่นอ่ะมันมีใครถ้ามันกลัวได้วะคนในเซิร์ฟอ่ะไม่น่าใช่เนเพราะว่าถ้าเนอ่ะเขาก็บอกอยู่ว่าเนมา4 ทุ่มนะครับคนนี้น่าจะเป็น มันน่าจะกลัวใครสักคนที่เป็นเพื่อนมันหรือมันก็เป็นคนที่เจอบ่อยๆในเซิร์ฟป่ะคนเก่งอะไรเงี้ยป่ะเฮ้ยที่แสดงว่าออร่าอยู่มันก็จับอยู่แบบเด็กในเซิร์ฟมันกลัวแบบคิดว่าเป็นคนเก่งอ่ะ <laughs> คนดูบอกพี่ก็โม้ไปทั่วนะเห็นแค่ตัวละครนะ ต้องเล่นละมา
เล่นไม่อัดได้ไหมเพื่อนจะได้ไม่ปิง
ไอ้นะ
ไม่อัดให้หน่อย
พี่ว่าอะไร ได้มาดิ แบตก็ไม่อัดมา
ผมบอกให้ไม่อัดคลิปได้ไหมเพื่อนจะได้ไม่ปิงพิมพ์ให้หน่อยไม่อัดอะ
ไปเลย มาพิมพ์ ไม่อัดไม่อัด
จะได้ไม่ปิงไง
มาพิมพ์ไปแล้วพิมพ์ไปแล้วพอใจยัง โอ้ยวาร์ปพี่โอไอ้เหี้ยแม่งวาร์ปมาดึง อ๋อโทษที
เรื่อง
มันวาร์ปเหี้ยน่ะ
ยิงก็ออกอะ ไป
มันวาร์ปเหี้ยขนาดนั้นไอ้หนุ่ม หนุ่มวาร์ปได้หนุ่ม ไอ้เหี้ย อันนี้ผมไม่ได้รู้ไม่รู้มันเก่งหรือเปล่าแต่โอ้โห เฮ้ยมึงทำอะไรมึงเนี่ยกูว่าแล้วมันไม่อัดทำไมวาร์ปจังอะ ไอ้เหี้ยใครเล่นมันก็เล่นเถอะไม่รู้ว่าเก่งหรือไม่เก่งแต่ดูจากทรงละ ไม่รู้ว่ามันดูไม่ออกก็มันวาร์ปอะ ไม่รู้เลยไม่รู้ว่ามันยิงผมเยอะหรือเปล่าไอ้เหี้ยใครจะเล่นก็เล่นเถอะกูไม่เล่นนะ แม่งใครเจอเขาไม่กี้อย่าไปเล่นนะครับวาร์ป แนะนำให้อัดคลิป เพราะไม่รู้ว่ามันวาร์ปแบบไม่ตั้งใจหรือว่าแบบตั้งใจให้แบบวาร์ป
หาวัดเฟืองไหม
ผมไม่มีจริง
เหี้ย
มึงวัดเฟืองหรือปะ
โอ้โห เฮ้ย
งงเลย
กูยังหนึ่งหนึ่งอยู่แต่กูไม่มีหัวเอาหัวมาให้กูแลกดิมา
แม่งโหยนูมานีสี่อ่ะเอาหัวมากดเล่นอ่ะเมื่อกี้วาร์ปอ่ะ
กูก็ไม่มีหัวเหมือนกันเนี่ยวัดปะล่ะ
โอ้ไม่มีกูไม่มีจบไป
เลยดูไม่ออกแล้วมันเจ็บหรือไม่เจ็บเพราะมันวาร์ปเหมือนตอนที่
ไม่มีหัว
กูก็ไม่มีเหมือนกันกูใส่แต่กาก
มันค้างไปอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ายิงเข้าหรือเปล่ามันเบ็ดมันขึ้นก็จริงเว้ย
ไม่อะ
แล้วแม่งแล้วคือเราก็ไม่กล้ายืนนานเพราะว่า
ใส่วัดไปกูเข้าสามเลยพวกกาก
ถ้าเรายืนนิ่งอ่ะบางทีอ่ะเราเห็นมันค้างมันก็เห็นเราค้างมันก็ซัดหัวกูฟรีอย่างเงี้ย
เอาเลยครับแพนด้าเอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเฮียหนึ่งหนึ่งเลย
มันแจมกูปะ มันแจมกูปะ
ไม่เอา
หาวัดเพื่อขอตึงๆมาเด็ก
มันแจมกูปะ มันเหลี่ยมปะมันเหลี่ยมปะมันซัดกูปะ
เด
มันซัดกูปะ ตีแพนด้าไปดิ แพนด้ารับตีไป แต่เรามีตีสองคนไหม
เอาดิพี่ W ยิงกันเลยพี่ โดนตบเรียบร้อยน็อก
นอนดินอนดิแต่กูวัดกับมันเอง
นี่น
นอนแล้ว
อนแล้ว
มา
มาดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ข้างหน้าเหรอ
ฮะเล่นหน้าโซน
เออ
ตายกี่โมงเลยนะโซน VP 15ต่างให้ VP เดียวเอง
มึงรู้เข้าเมละเท่าไหร่อ่ะ
20
ดูแป๊บ
เอ๊ะ
เอ้าเข้า safe แล้วตายอะไรอ่ะ เห็นปะ
มอที่แปลว่ารู้มือได้ครบดู
เฮ้ยใครมาเทรดกูเนี่ย
ดของกันอย่างโง่ไอ้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเทรดกันเฉยเลย
ดูของอย่างโง่ไอ้ยังไหววะ
พี่มาเทผมไม่
เข้า safe แล้วตายได้ไงวะ เห็นไหมหรือว่าเลือดตกตายวะ ก็ไม่ใช่ขึ้นชื่อปืนถูกฆ่าเชี่ย มันรอโดอยู่ดีแต่เมื่อกี้คือเข้า safe แล้วมันยิงได้วะคือผมยืนนิ่งนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ปั๊มยาไปทำอะไรต่อละคือคิดว่ามันเข้า safe มันรอดละ สงสัยมันจังหวะแบบแวบแวบนึงมันคือแบบกูจะเข้า safe อยู่ละแล้วพอกูตายปุ๊บมือกูแตะ safe พอดีอ่ะแม่งเลยขึ้นโล่ให้กู ปะวะ แม่งงงเลยไปช่างแม่งนะครับปิดท้ายเดี๋ยวผมไปหา1-1เซิร์ฟหนึ่งนี่อ่ะดูขอไม่เจอคนเดิมอ่ะไอคนที่ warp อ่ะส่วนเซิร์ฟเมื่อกี้ก็1-1เฮียอะไรไม่รู้หน้า safe แม่ง เล่นระแวงไประแวงไป แล้วกูเข้า safe กูก็ตายอ่ะ เฮ้ย กลับไป safe ไปหน่อยดีกว่าทุกคนปิดท้ายนะครับผมขออนุญาตลุย safe zone เหมือนเดิมดีกว่าเพราะว่า1-1วันนี้กูจะเจอแต่ละคนแบบอย่างที่บอกเลยว่าเซิร์ฟโดนยิงมาคนก็เลยหายไปบ้างนะคนยังไม่รู้เลยว่าเซิร์ฟกลับมาเปิดแบบว่าได้ปกติแล้วนะครับก็ฝากแจ้งข่าวบอกกล่าวด้วย จะได้มากินเซ็ตกูต่อว่าจะมาแจกรอยยิ้มอ่ะ แม่งจากหนึ่งก็ได้แจกอยู่แต่มันแบบแปลกๆอ่ะไอตัวดึง warp ไอตัวเล่นหน้า safe จะรู้อะไรกูชีวิตเฮียมีคนมาเสพพื้นที่ไม่ต้องไปละ ไปท้ายเซิร์ฟยาทุกคนให้มันตายให้มันจบที่รุ่นเรานะครับที่นี่ ไหนอะโอเค ไม่โดนเลยเฮียขอไปดูก่อน โอ๊ยโอ๊ย กูไปทำเฮียอะไรกูเมื่อกี้หลอนจัดเลยกู ขอใช่ไหมดิ ขอรีระบบก่อนดิกู โดนเฮียอะไรไม่รู้กู โอ้ยไปหาแม่งถ้าวิ่งไปหาแม่งพลาดคือตายฐานเดียวอะ ดูดิโอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปพอจบคลิป แต่อยากจะเล่นอีกรอบนึงนะครับแต่ขอไม่เอาพอเดี๋ยวเกินงบเก็บไว้รอบหน้ามันดีกว่า เมื่อกี้ผมไปติดเล่นอะไรไม่รู้แม่งกระโดดยิงกระโดดยิงวิ่งไปชาร์จแม่งแล้วผมไปวิ่งชาร์จยืนพอโดนมันไล่ทีซุนยาวเลยคันนี้ รีเลือดไม่ทันเลยคันนี้แม่งเอ้ยโอเคก็ไปแล้วทุกคนเจอคลิปหน้าวันนี้ถือว่าได้กลับมาพอได้นัวอยู่ตอนในโซนแต่พอมาเล่น1-1ก็กูเจออะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย3-3แม่งรอเก็บของรู้เลยมันเหลี่ยมอยู่แล้วรู้พวกกันนะครับแล้วก็เล่นหน้า safe ก็หน้า safe เกินไอ้เหี้ยนั่นก็ warp ไอ้นี่แม่งก็อะไรไม่รู้กูไปพลาดเองอะไรมันเก่งแต่กูเสกเล่นประมาทอีกแม่งวิ่งไปชาร์จเขาเจอเขาสวนปุ๊บมืดวิ่งทั้งคลิปเลยเหี้ยไป <laughs> โอเคก็เจอคลิปหน้านะครับทุกคนลิงก์กลุ่มใต้คลิปนุกบอกเลยว่ากลับมาเถอะตอนนี้คือเซิร์ฟปกติแล้วนะครับทุกคนไปละบ๊ายบายขอบคุณครับ